โอ้นี่แหละ สุดยอดเกม อือหือ อือหือเอฟเฟกต์อลังการเดี๋ยวไอ้เฮียนี่มันจากไอ้นั่นนี่หว่าเดี๋ยวอะไรวะกูลืมเออช่างแม่งมาเถอะอื้อหือการต่อสู้สุดสมจริง อื้อหือยิง beam beam เฮียเลย ไม่โดนเฮีย ฟันเข้าไปอื้อหือระเบิดเถิดเทิงกันได้สบายมากเฮียอะไรวะเนี่ยเลือกหนึ่งตัวละครจากฝาแฝด เลือกตัวละครอย่างนั้นเหรอนี่เลยเดี๋ยวเวลาเลยเป็นตัวละครสุดยอดโอเคมีตั้งชื่อด้วยตั้งชื่ออะไรดีวะเนี่ยนี่แหละ นี่ไงสัตว์ออกไปแล้วตัวละครอีกตัวนึงก็จะโดนแดก ตายโอเคจบเฮียปล่อยบัวออกมา เฮียท่าสุดอลังการสรุปคือตีไม่เข้าเหมือนเดิม กูว่าอะไรสัตว์ไม่เข้าจริงด้วยเฮ้ยเด็กคดีเองคืออะไรวะเนี่ยเฮียระเบิดอยู่ในมือกูแล้วกูก็ตายคน ปล่อยพี่ชายฉันนะเอานั่นพี่กูเหรอ เฮียกูยังไม่ตายนี่มันกี่ปีแล้วนะกูไม่รู้เลยกูก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วมึงมาจากไหนเนี่ยมึงใครเนี่ยไอ้กระป๋อมบินได้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย What กูตกมาจากน้ำ ตอนนี้กูมีกระป๋อมเป็นเพื่อนร่วมทางใช่ไหมดูจากสภาพไม่น่าจะใช่แหละ สุดยอดเกม RPG Maker เดี๋ยวไม่ใช่สุดยอดเกมอะไรสักอย่างกูลืมชื่อแม่โอ้โหได้เล่นเกมอะไรดีๆอย่างนี้สักทีจะว่าไปภาพมันแตกๆไปเนี่ยปรับให้ภาพมันสวยแบบเฮียกูตั้งค่าไม่เป็นตั้งค่าตรงไหนวะเนี่ย นี่กระเป๋าใช่ไหม ฮะไม่มีหาอะไรเลยนี่มันเนี่ยโอเคกูตั้งค่าไม่เป็นเอาเป็นว่าช่างแม่มันก่อนกดปุ่มเพื่อหลบกดค้างเพื่อวิ่ง กูวิ่งได้แล้วโอ้โหน่ายินดีเหลือเกินเฮ้ยเฮียปูไอ้เฮียปู ปูอ้าว นี่มันน่าผิดหวังสุดเลยกูไม่สงสัยแล้วทำไมคนเขาชอบเล่นกันจังเลย เกมภาพมันสุดยอดโอ้โหโทรศัพท์กูในที่สุดก็มาถึงขั้นที่เล่นได้เฮ้ยเฮียชุ่มฉ่ำเฮียอะไรวะเฮียก้อนเนื้อโอ้เฮียนี่มันน่ารักดีชะมัดเลยเว้ยโอ๊ยโหแม่งตีกูด้วยหาเรื่องกูไอ้สัตว์ กูมีน้ำเฮียกูมีดาบตัวอะไรก้อนเปียกปูนเลยไอ้สัตว์ก้อนเปียกปูนทะเลตาย นี่คืออะไรเนี่ยปุ่มว้าเหรอทำลายได้ไหมไม่ได้ ดาบลอยได้ตามไอ้นั่นไปก่อนแล้วกันเฮ้ยสกังใช่ปะวะเจอกูเชี่ยอาหารเฮียอาหารตายยังวะเอาหายไปไหนวะ จะบอกไปกูจะไม่รู้เนื้อเรื่องเกมนี้เลยกูรู้แค่อย่างเดียวคือตัวละครพี่ชายกูโดนจับไปแดกไอ้เหี้ยให้กูทำอะไรอะเดินต่อไปไม่ได้ซะแล้วงั้นก็จบเกมแม่งเลยแล้วกันอ๋ออย่างนี้นี่เองแต่มึงขี้โกงชิบหายมึงบินได้ยังไงเนี่ยกูตกมาจากทะเลไม่ใช่เหรอมึงบินได้ไงเนี่ยโหทะเล เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมีของดีอยู่บนต้นไม้ซะด้วย อย่าคิดว่ากูไม่เห็นเชียวนะ นั่นมันอะไรน่ะนี่มันเฮียไข่ Angry Bird เฮ้ยแอปเปิลเฮีย เอามาเอามาแล้วนี่อะไรเนี่ยเห็ดปอเหรอโอ้เห็ดปอเอามา ยอดเยี่ยมมันมีอะไรอยู่แถวนี้ปะเนี่ย ไม่น่ามีแล้ววิ่งต่อดีกว่าโอ้ อ้าวเฮียตัดเข้า cutscene อย่างนี้เลยเหรอโอ้ดูโลกใส่กว้างใหญ่นั่นสิคือเอาง่ายๆนะไอผู้หญิงที่เป็นตัวเล็กๆนี่แม่งเป็นตัวนำทางเอาง่ายๆคือเป็นไกด์นั่นแหละนั่นคือStardew Valley อ้ายกูไม่อยากอ่านเนื้อเรื่องกูอยากเล่นเกมเว้ยคนแปลกหน้าผู้มากับสายลมใครวะ อดูอินเหรอในหมู่บ้านจะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับพี่ชายของกูแน่ๆเฮ้ยส้มเอามานี่แล้วนี่อะไรเนี่ยกระต่ายกระต่ายเยอะจิ๋มหายโอ้โหเนื้อสุดยอดนี่แหละได้เวลาล้างบางแล้วอาหารทุกสิ่งทุกอย่างในนี้เป็นอาหารไปหมดเลยโดยเฉพาะไอ้นี่กูจะแดกมันตอนไหนก็ได้รอกูก่อนเถอะใช่ไหมจะว่าไป stamina กูหมดเร็วใช่ไหมเลยว่ายน้ำแล้วใช้ stamina ด้วยเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆนั่นมันอะไรรูปปั้นอย่างนั้นเหรอสกิดแม่งเลยสกิดปุ๊บระเบิดตูมอ๋อไม่สกิดแล้วกลายเป็นสีฟ้าแทนจากสีขี้กลายเป็นสีฟ้าอ่ะลูกบอลเซนไซยาขอพรต่อพระเทพเจ้ามังกรเอาไม่ใช่เฮียวะเนี่ยนี่มัน เอาเฮียเข้าไปในร่างกูแล้วชิบหายกูจะตายไปเนี่ย เฮียกูได้รับพลังอะไรกัน โอ้โหชิบหายเปิดล็อกแผนที่เลยแผนที่มันโอ้โหใหญ่ใช่ไหมโอ้เธอรับรู้ถึงพลังงานธาตุของโลกนี้ไหมล่ะไม่รู้ดูเหมือนเพียงแค่สัมผัสลูกปั้นมึงก็จะได้พลังแห่งลมเมื่อกี้พลังลมเหรอก็นึกว่าน้ำสิคนบนโลกนี้หากจะได้รับพลังมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะง่ายแบบเธอตอนนี้ผิดปกติเกินไปละแปลกใช้คำนี้กับเทพเจ้ามันดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะหุบปากไม่งั้นกูจะกินมึงไอ้สัตว์ skip skip กูไม่สนเนื้อเรื่องว้าว รอบนี้อะไรเนี่ยรอบนี้เป็นสีแดงโอ้น่าสนใจชะมัดนี่ใช้ skill ได้ด้วยเอาตายเลยไม่กูทำอะไรลงไปเอาเหี้ยไม่งอมาอีกแกตีกูไปเนี่ย ไม่ตีด้วยเออดีไหมลงไปลงไปในน้ำลงไปอ้าวเพื่อชาร์จพลังงานให้ skill รุนแรงยิ่งขึ้น กลายเป็นปุ๋ยไปแล้วโอ้ยไฟไฟไฟติดไฟท่าไม่ตายท่าไม่ตายเหี้ยอะไรพายุเหรอ สุดยอดสุดยอดท่ามันยังสวยงามเหลือเกินกลายเป็นพายุไฟด้วยปลดล็อกอาหารโอ้ยนี่กูทำอาหารด้วยได้เวลาทำอาหารละ ได้ของแปลกๆมาเต็มไปหมดเลยว่ะเฮ้ยแต่ใช้ไม่เป็นสักอย่างเลยว่ะ อะไรวะเนี่ยแร่เฮียมันเป็นสีม่วงอย่างงี้วะเนี่ยมันสีม่วงหรือสีชมพูวะเอาเป็นว่าสีม่วงไปแล้วกันเพิ่มเลเวลโอ้ กูสามารถเพิ่มเลเวลได้จัดไปหายไปกี่บาทวะเนี่ยเมื่อกี้ใช้เงินด้วยเหรอเดี๋ยว เมื่อกี้กูเลเวลอะไรนะทำไมกูเพิ่มมา13เลยเนี่ยกูเลเวล13แล้วโอ้โหเลือดกูหายไปไหนมีอาหารด้วยโอ้กินอะไรดีวะเนี่ยกินแอปเปิลดีกว่าอ๋อมันกินเพื่อเพิ่มเลือดนี่เองอ่ะแดกเข้าไปเรียบร้อย ไหนเลือดกูวะมีอะไรอีกปะเนี่ยแล้วทำไมเลือดกูไม่เด้งเนี่ยไอ้เหี้ยเลือดกูไม่เด้งอะไรวะเนี่ยเอ้ยกูต้องทำยังไงให้เลือดกูเด้งวะเนี่ยเวแล้วไงกูแล้วไอ้เศษซากพวกนี้มันทำอะไรได้เนี่ยตีได้ด้วย โอ้ยอะไรบินผ่านหน้ากูวะโอ้โหอะไรวะน่ะเฮ้ยมังกรอ้าว นี่มันน่าผิดหวังสุดๆแม่งหายไปไหนแล้วไม่รู้แล้วนั่นมันบ้านใครวะน่ะโอ้ย มีตัวหาอะไรไม่รู้แต่นั้นด้วยโอ้เวล2อย่างงั้นเหรอโอ้ยเหมือนจะตีกูซะด้วยใจเย็นดิวะกูมาแบบเป็นมิตรเป็นมิตรก็ผีไอ้สัตว์มาดิเฮียเฮ้อตีกูไม่เข้าหรอกมึงได้แค่นี้เองเหรอนี่ขนาดลุมกูนะเนี่ยผู้หญิงคนเดียวเก็บพวกมึงได้นะ <laughs> โอ้กอง นี่กูได้อะไรมาบ้างวะเนี่ยเก็บมาเก็บมา เหมือนของจะดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่วะแต่เก็บมาก่อนอ้าวนี่แอปเปิลวัดนี่แอปเปิลแล้วไอ้ที่กูกินไปนั่นมันอะไรวะอ่ะเปิดกล่องแม่งเลยเฮ้ยดาบใหม่โอ้โห Yes ไหนดูดาบใหม่กูหน่อยดิ summon ดาบขึ้นมา นี่ไง โอ้ ดาบ เดี๋ยวทำไมมันเป็นดาบคิริโตะไว้สัตว์ เอาเป็นว่าในเกมนี้ทุกอย่างเป็นศัตรูสินะ กูต้องฆ่าทุกสิ่งทุกอย่าง ฆ่าทุกสิ่งมีชีวิต เพื่อไปหาพี่ชาย เอาล่ะ ไม่ต้องห่วงพี่ชาย กูกำลังจะไปช่วยมึง โอ้ยนี่มาฐานทัพของพวกมันเหรอวะเนี่ย งั้นก็ปล้นแม่งให้หมดเลยละกัน มึงคิดว่ามึงเป็นโจรคนเดียวเหรอวะ กูนี่แหละโคตรมหาโจรใหม่ กูเป็นนักผจญภัยลืมไอ้เหี้ยลืม ไม่มีอะไรเลย พวกมึงเป็นโจรหาอะไรแม่งไม่มีหาอะไรเลยวะเนี่ย แค่เลเวล 3เองอย่างนั้นเหรอกลายเป็นปุ๋ยไปซะไอ้สัตว์ เอ๊ะ อะไรอ่ะ ไอ้นี่มึงหาเรื่องกูหรือไงเนี่ยไอ้สัตว์ ฮะ อยากกลายเป็นปุ๋ยเลยไอ้เหี้ยนี่ กระโดดฟัน กระโดดฟัน ฮึบฟัน กระโดดหลบ มึงไม่มีอาวุธอย่างนั้นเหรอ กลายเป็นปุ๋ยไปซะไอ้สัตว์ ของอย่างนั้นเหรอ แหมขอบใจที่นำทางให้กูก็แล้วกันนะ เฮ้ย แล้วกูติดไฟได้ไงเนี่ย กองไฟเล็กแค่นี้เนี่ยนะ แล้วปัจจุบันกูก็ยังปรับภาพไม่ได้ ปรับตรงไหนวะ กูอยากปรับที่ไหนดิ โอเค โอ้ ดูดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ฮ่าฮ่าภาพชัดขึ้นเยอะได้เวลาวิ่งเลยสัตว์4 คูณ 100 เฮีย4 คูณ 10กูยังไปไม่ถึงเลยใช่ไหม เอาเป็นว่ารีบเดินให้ไปถึงตรงนั้นแล้วก็รีบตัดจบเลยดีกว่า เฮ้ย ตัวอะไรวะเชี่ยอะไรอะหมูป่าเออโอ้อาหารชั้นดี มานี่ อ้าว อ้าวนี่ไงแอปเปิล เก็บไงเนี่ย เฮ้ย กูไม่ได้จะปีนนี่ไหมเฮ้ย ลงไงเนี่ย เอาเฮียเอาเฮียกูลงต้นไม้ไม่เป็น ละทิ้งการเป็นมนุษย์หวนคืนสู่วานร อุรังอุตังไอ้สัตว์ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อแครอท แครอทมันเติบโตอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย เออใช่ไหมมันเถอะมันคือเกม เฮ้ย หลุมศพใครเนี่ย กูจำได้ว่ากูไม่ได้เดินมาทางนี้นะ เฮ้ย ดูนั่นสิ ดูเหี้ยอะไรวะ และไอ้ผู้หญิงนั่นใครเนี่ย อย่าได้กลัวไปเลย สบายใจได้ ฉันกลับมาแล้ว เขากำลังคุยกับมังกร ใช่กูรู้ เฮ้ย กูได้ยินเสียงบางอย่าง กูจะแดกมึงเดี๋ยวนี้แหละ ฮึไม่โดน ใครไปอยู่ตรงนั้นวะ กูไงไอ้สัตว์ นางเอกของเรื่องอะ
หายตัว
เอ้าเฮียหายตัวไปแล้ว โอ้ได้เวลาสู้กับไฟบอสอย่างนั้นเหรอแหมเล่นมาตั้งนานในที่สุดก็ได้สู้กับบอสสักทีเอาไหนบอสวะ เกือบไปแล้ว เกือบจะโดนพัดไปเนี่ย นี่มึงห่วงเรื่องการจะปลิวเนี่ย โอ้ นั่นคืออะไรนะ พวกเราคนเข้าไปดูไกลๆใช่ไหม ทำไมมึง โอ้ช่างแม่ง เข้าก็เข้าวะ มึงไม่คิดจะกลัวอะไรเลยเหรอว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรอ่ะแต่กูก็ไม่สนหรอก ถ้ามันมีค่ากูก็เอาแล้ววะ ไม่ ถ้ามันกินได้ก็ยิ่งดีเลยเว้ย อะไรอ่ะ แอปเปิลไม่ใช่เรืองแสงเหรอไอ้สัตว์ไม่ลอยได้ด้วย ไม่เคยเห็นหิน เอ้าเฮียหินเหรอวะ กูนึกว่าแอปเปิลรู้แค่ว่ามันอันตรายมาก ระวังตัวไว้ก่อนก็ดีกว่า แล้วมึงจะเข้ามาใกล้มันทำไมวะเนี่ย เอาแล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ย คือมึงบอกว่าอันตรายแต่มึงเก็บไปเนี่ยนะ เอาเฮีย cutscene นี่ cutscene เยอะชิบหายเลยเกมนี้ เอ๊ะ มึงไม่ต้องอึ้งกันหรอก กูก็อึ้งเหมือนกัน อยู่ๆก็มีตัวละครแปลกๆโผล่ขึ้นมา ขอเทพแห่งลมสถิตอยู่กับเธอนะคุณแปลกหน้า คุณคนแปลกหน้า กูไม่ได้ชื่อแปลกหน้าไอ้สัตว์เดี๋ยวกูใส่แม่งเลยใช่ไหมฉันคือหน่วยลาดตระเวนของกองทัพอัศวินมีนามว่าอาเธอร์ อัมบรา อัมเบอร์ ไม่รู้ว่ากูเรียกอาเธอร์ดีกว่า ง่ายดี เธอไม่ใช่คนแถวนี้อย่างนั้นเลย เดี๋ยวใจเย็นก่อนสิ เราไม่ใช่คนน่าสงสัยหรอกนะพวกน่าสงสัยก็พูดอย่างนี้กับทุกคนนั่นแหละ สวัสดีกูชื่อชลาคอนทางชื่อดูแล้วไม่น่าใช่ชื่อคนที่นี่ ก็แง่ดีสัตว์ แล้วยังเจ้าตัวมาสคอตนี่มันคืออะไร มันเป็นอาหารอ่ะ มันแย่กว่าตัวมาสคอตอีก มึงเป็นอาหารอ่ะ อาหารฉุกเฉินเหี้ยเนื้อเรื่องเยอะชิบหายเลยแต่ skip ไปเหอะชิบหาย นอกจากนี้กูก็ไม่สามารถปล่อยคนน่าสงสัยไปได้ การพูดแบบนี้มันเหมือนไม่ค่อยเหมาะสมกับแขกอะล่วงเกินไปหน่อย อัศวินที่ดีควรไม่ควรพูดอย่างนี้เลย ก็แง่ดีสัตว์ <laughs> เลิกเรียกกูอย่างนี้สักทีกูว่ากูก็บอกชื่อไปแล้วนะไอสัตว์ นั่นดูฝืนใจพูดมากเลยนั่น เธอไม่พอใจกับการใช้ภาษาคู่มือการแนะนำเป็นอัศวินอย่างนั้นเหรอ นี่มันอ่านคู่มือเลยเหรอวะ แล้วกูก็ได้ตัวละครใหม่ มาอย่างนี้เลยเหรอ เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ กูเปลี่ยนเป็นตัวละครใหม่ได้ด้วยอื้อหือมันชาร์จธนู นั่นสิ่งมีชีวิตที่บินได้อะมันช่างน่ารักซะเหลือเกิน นี่กูต้องยิงมันจริงๆอะเนี่ย เออ นั่นปักเป้าใช่ไหมบอกกูที